สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้องทุกคนนะจ้า นะคะ เราก็อยู่ที่บ้านหัวหาดเนาะ ตอนนี้กำลัง บอสไปหาถ่ายคลิปยังวะ เอาการสภาพพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามแลงเนาะของบ้านหัวหาดบรรยากาศ เป็นงานบุญแข่งเรือนั่นเองเนาะ อีเพื่อนจอยไม่อยากไปหาบุตรทรายพี่น้องเอ้ย ใช่ เล่นในตะเวน ก็มาจะซื้อเนาะ บอมันแพงขนาดนั้นนะ เนี่ยก็สิพามาเบิ่งบรรยากาศยามแลงเด้อจ้าพี่น้องจ้า ไม่ได้ก็จะซื้อเขา เออสินค้า บอกคุณอาว่าจะมาขอถ่ายคลิปก่อนนะวสัน เด้ เขาเซลอีหยังอันนี้นะฮึ พี่น้องงานบุญจะมีอันมาคิกมาคอก ฮอดใส่แล้วว่าเสียเหือแข่งเรือนี่ อาจจะจบแล้วที่งานแข่งเรืออยู่พุ่นนะเขาตีกันอยู่พุ่นนั่น เออเขาตีกัน หาซื้อแนวกินเนาะ อ่ะบ่นี่ แนวเนื้อกูเบา พี่น้องจะมีเสื้องามๆมันจะไปพาเราเนาะ ย่างก่อนมั้ง
อารมณ์มาจากสมุนสวรรค์
เฮาจะไปซื้อเสื้อซื้อกางเกงงามกันพี่น้องจ๋า
เอาไป มาแล้วพี่น้องไปมาแล้วในประเภทเรือน้อยที่เอาที่สามที่สี่แถวนี้บอกว่าไผจะเป็นไผพี่น้องเป็นเรือก๊อปปี้กับ สาว
น้องเอ็กคิวเป็นแปดหนึ่ง
เจ้า
เป็นเรือจากพี่น้องของบ้านทาแก้ว
เอาเบิ้งกันพี่น้องเบิ้งกันพี่น้อง
นี่เบิ่งหานี่ก่อนเพื่อนหานี่ก่อน
เอาละพี่น้องไปออกจากชุดสตาร์ทมาแล้วประมาณว่าห้อยเมตรห้อยห้าสิบเมตรพี่น้องเลยตอนนี้ยังไม่บอกออกบอกมาเลยละวานน้องอีคิวแปดแปดต้องอยู่ทางฝั่งและกระดองท็อฟฟี่อยู่ทางฝั่งสูสีกู้กี้กันมาแล้วเรียกว่าเป็นการซิกเอาที่สามของสายก่อรุ่นสิบสองสี่ใบว่าไฟสิบเป็นหนึ่งไฟสิบเป็นสองตอนนี้ยังบอกบอกออกบอกมาได้ยังสูสีกู้กี้กันอยู่ต่างไปก็ต่างอยากจะหนีแต่ยังหนีบ่ออกสังเกตต้องได้ว่าหัวเรือทั้งสมันเกิดสักเหมือนกัน
เจ๊ใส่มา มีกางเกงขาสั้นบ่มีกางเกงไม่นี่บ่ โอ๊ย บ่มีพี่น้อง
ลุกแล้วดาวขาวพ่อลุกแล้วป๊อปปี้ลุกแล้ว
ผู้ใดอีกบัดนี้นี่นะบ่
นายหัวสักไพ่นายไพ่สักหุ่นเบิดจำเบิดจำ
ไปไปไปข่าวพุ่นไป
โอ้โห
ละวงพุ่น
พี่น้องเอาประเภทเที่ยวหน่อยแต่เรือเพชรเที่ยวมันเที่ยวนี้เอาที่เอาที่สามไผ่จะไปไผ่
ไปท่าอยู่พุ่นแล้ว ไป
เรือเรือมัน
อ้าผู้บ่าวแล้วเหรออีเพื่อนผู้บ่าวผู้บ่าว อยู่ใส่บ่เฮือน่ะบ่เขาว่าเฮือน่ะเออเออ ไอ้ ผู้บ่าวได้น่ะนะ ใจไปเจอเสียปะกู อ้าวหอนด้วย อ้าว สู้ๆนะคะ อ้าว อย่าไปข้ามไปรถข้ามไป เออ ให้ข้ามไปไอ้เจ้าละให้ข้ามไปเลย พี่น้องเสียเหือเลยมาเสีย อ้าว ขาเส้นซ้ายแล้วจ้า ตลอดนะ บายบายนะบายบาย อ้ากำลังม่วนไหม จะขาหล่อเยาพี่น้องเอ้ยโอ้ผู้ชายนี่นี่นี่ครับไปยังครับไปผู้ชายนี่เพื่อนนี่ นี่นี่ผู้ชายนี่
ที่สามไผจะได้ที่สี่เที่ยวนี่รอพังอีก
อ้าว
นาทีพี่น้อง
ผู้ชายย่านนี่แหละ
เอาละถือว่าเป็นเรือคู่หนึ่งที่สั่งความ อนาถเด็ดเด็ดมั่นให้บรรดาแฟนเสียและกับแฟนเรือแฟนเรือ
พุ่นผู้บ่าวพุ่น
ได้ลงในชมกันอย่างสนุกสนานว่าสันซะ
ไม่ได้กันมาเสียโอ้ยเพื่อน
ตอนนี้ทางคณะกรรมการ
สองคนน่ะแม่น่ะ
ทางจุดตัดสินได้สักทุ่งสี
เออ
ฟ้า
อัพมันก็ยังบอกอัพนี่นะ
หมายความว่าพวกเราถึงได้ก่อนได้แก่เรือ
โอ้ยคุณแม่ให้ผัวไปไป
ปี เอาเรือเป็นเรือของพี่น้องด้านบัตรหัวหาดใจ เราเป็นเรือได้รู้อย่างเป็นทางการเจ้า และน้องฮิตคิวแปดแปดหนึ่งเขาเป็นอันดับที่สองแสดงว่าได้ที่
นี่บอกไปหาบอกผู้ชายทั้งพูดปะ
สี่ที่สี่ของสายกอรุ่นน้อยสิบสองฝีพาย
ตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องตอนนี้ก็ได้ตอนนี้ก็
ส่วนน้องคนที่หัวหาดเจ้าภาพก็ถือว่าได้ข้องอันดับที่สาม
ห้าโมงแล้วเนาะตอนนี้ก็ได้
ของสายก่ออเดกเนาะ ยังแต่ ยังแต่ครูที่ชนะเลิศมาเต็
ขอผู้บ่าว
อ๋อ ก็จังว่ากัน ภายหลังผลของเพื่อนน้อยที่
อ้าย มึงมีรถแห่บ่หันนะคือจะว่ามีเดี๋ยวปะปะปะเออไปเต้นจากบ้านก่อนปะ ผู้บ่าวทหาร อะ <laughs> นี่ใจใจมา ผู้บ่าวอย่าพูดเต็มอยู่นะ <laughs> มายังผู้บ่าวเต็ม โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เฮืออยู่รูปกับนี้
ป้าเสื้อเสียตึงอ่ะ
เออนี่เบิ่งเบิ่งกัน พี่น้องเห็นเสืออีกแล้ว โอ้ยบ่งามบ่งามอี่เพื่อนบ่งามนะ ออกมา ไม่ไงยังเขาญาติมันนะออกมาโอ้ยตลอดมั้งผู้ชายญาติแล่นนี้นะผู้ไปเต้นน้ำเขาบ่ไปไปไปโอ๊ยไปเต้นน้ำผู้บ่าวถ้ามีผู้บ่าวไปเต้นน้ำผู้บ่าวเออไปผู้บ่าวเต้นกันนะอ๋อเดี๋ยวก็จะส่งไปก็ดาวไปผู้บ่าวเอิ้นนะนะไปไปเต้นน้ำผู้บ่าวเต้นผู้บ่าวเต้นนะแม่อ๋อไปเต้นโลกก็จะได้โอ้ยพี่น้องอันนี้ก็คือรถแห่เฮานั่นเองเนาะแต่บ่แม่นบ้านเฮาได้พี่น้องเอ้ยเห็นเพิ่นเห็นมันดีดมาดองก็เรียกมาดีดมาดองนะมันนะหันหน้ามาเอาโอ้ยเอาแห้งแห้งพี่น้องผู้บ่าวเนี่ยอันนี้ก็ผู้บ่าวนะจ้าอันนี้คือเพื่อนโอ้ยทำไมมึงเลิศบ้างพี่น้องเราแท้จะมาม่วนเนาะเอาตัวแล้วมาใส่บใส่เอารถแห่ไปอ่ะอย่าไปอย่าไปเอาเขาปิดแล้วว่าจะว่าเขาย่านห้ามบ่จ้าขนาดเออเขาย่านห้ามไปไปฟ้าไปซะ โอ้ยจะมันเลิศไหม เออกูบ้าเบอร์พี่น้อง อ้าว อ้าว เจสซี่ขอถ่ายรูป มีคนขอถ่ายรูปนะมา อ้าว จะแบบมันเลิศพี่น้องเลย ฮะ เอฟ ซี พี่น้อง อ้าวบ้า
หนึ่งร้อย
เด็ดเด็ด มันม่วนเลยพี่น้องไอ้ม่วนอะไรได้ อ้าวมีคนจะนำได้ขอบคุณนะเด้อ ฮะ ไปไหนอ้าว อ้าวบ้านะ อ้าวไปเพื่อนจะมาไปแล้วมองเลยนะนี่นะ ไม่แต่พูนไม่แต่พูดใจดีพี่น้องเลย ห้องดูห้องดังๆดู ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ผู้ชายเลยเนี่ยไปตลอดมั้ง ผู้ชายเล่นน้ำมักบ่อ้าวอุ้ย มีแต่ผู้หล่อๆแบบเอื้อยอายแล้วใจดีพี่น้องเอ้ยนะฮะนะ ห้ากระสิบกับบอลละวงเนาะ พี่เจเขาได้มันจะกระป๋องอีเพื่อน <laughs> สอนกับสอนกระป๋อง อันนี้คือไอเดเกนนะครับพี่น้องค่ะ ได้ฟรีดูจ้า ผู้บ่าว บ่าวเล่นน้ำมา พี่น้องว่าสิมาเบิ่งบรรยากาศอย่างแล้วได้ไปเต้นน้ำเขาไหม
เพราะว่ามันมีการได้เปรียบเสียเปรียบของแรงน้ำเอาคณะกรรมการตัวเขานำเรือออก
เพื่อนมันเลิศมาก
อดใจ
โชว์พี่น้อง
พี่น้องพวกเขากันแล้ว
เราเป็นกระเทยเราต้องทำทุกอย่าง
อนุญาตเอาประกาศอีกทีนึง ประกาศแล้วเจ้าของรถ เบอร์แค่ สี่เก้าหกหกง่ายรถด่วน เจ้า
โอ้ยม่วนเนี่ย งานเนี่ยม่วนอะไรอีกเว้ย งานเนี่ยม่วนม่วน บ่าวเห็นบ่บ่าว ปั๊บข้าเราขอโทษด้วยยาย ม่วนแห้งบ่เพื่อน ผู้ชายเล่นน้ำมันคือบ่เอาบ่ฮะ โอ้ยผู้เฒ่ากินรอด
เอาละ จังไหนกาหัวใจเนาะน้องพี่น้องเนาะ ต้องพี่น้อง แต่สำหรับ อยู่ฟังนี่ออกจากทุนเรียบร้อย และถ้าลำอยู่วังว่าจะได้
เพื่อน
เป็นจังไหนกันแท้จังสิได้แจ้งมาที่หลังคาดว่าบ่พลาดบ่ผิดแน่นอนพี่น้องได้เบิ่งได้เสียตามสมมตินี้แท้ๆพี่น้อง
ข้างหน้าข้างหน้า บ้านี่ บ้าใจนี้เพิกเพิก
อ่า ประเภทเรือน้อยนั่งหนึ่งเที่ยวอ่า
เอากันสิข่าวรับวง
เรือซิ่งชนะเลิศเอาแน่เลยพี่น้องอ่า
ซื้อในตะเวนเลยเพื่อนในตะเวนขับไป
เรือประเภทเรือสามสิบบาทสีไพ่
เออในตะเวนอยู่นะ
หาลงมาอีกเที่ยวนี้
เออจากสองห่อสามห่อ
นี่ พอนี่ ว่า
ไปไปขับไปเต้นน้ำเขาไป นี่พี่น้องก็สิข่าวมาเต้นรำวงก่อน ไอ้เพื่อน เอา ขายเบียร์บออ่ะเธอไปได้เต้นน้ำเขาตี โอเคเจอกันเลย เจอกันเลย เพื่อนตอนนี้อากาศซื้อในตะเวนพี่น้องซื้อข้าวไปกินอยู่ในเนาะโอเคคลิปนี้ก็ขอจบจำนี้เด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้า